นี่ครับ บรรยากาศนักท่องเที่ยวครับ มาตีฆ้องครับพี่น้อง นี่ครับ นะครับ ตี ฆ้องนะครับเนี่ยเพื่อความ เป็นสิริมงคลครับพี่น้องนี่ครับ นะครับ ต่างชาติก็ ทยอยทยอย มาตีฆ้องนะครับเนาะ ที่ วัดโพธิ์ครับพี่น้องนี่ครับ นะครับเอาบรรยากาศนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยมา ฝากพี่ฝากน้องครับคลิปนี้ครับนี่ครับ ต่างชาติเขาก็ พยายามมาเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของไทยเฮานะครับเนาะนี่ครับ เกี่ยวกับประเพณี ของไทยเฮาครับนี่ครับ ยืน ถ่ายรูปแล้วก็ตีฆ้องอยู่ครับพี่น้องนี่ครับ อาจจะมีไกด์เนาะครับเนาะมีไกด์คนไทย พาเที่ยวชมแล้วก็ เล่าเกี่ยวกับประเพณีงานวัฒนธรรม ของไทยเฮานะครับเนาะนี่ครับโอ้เป็นตา ยินดีครับพี่น้อง ที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทยได้หลายครับนี่ครับ ภาพบรรยากาศ นักท่องเที่ยวมาฝากพี่ฝากน้องครับ